สวัสดีครับ ผม Ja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 y นะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมนี้เลยครับ ปกป้องเมืองคาราคุระที่เป็นตีบอสไอเซนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงตู้แลกเปลี่ยนตรงนี้ว่าอันไหนคุ้มนะครับ ไปเราไปดูนี่กันก่อนเลยปึ๊บบอสไอเซนโซซิเกะนะครับก็คือมันเหมือนกับบอสกิลนะครับ ตัวนี้คือเราต้องตีปุ๊บเราตียิ่งเราตีได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้เจ้านี้เยอะขึ้นครับ ก็คือเหรียญโกลเอาไว้แลกในนี่นะครับ กิจกรรมไอ้นี่แลกเปลี่ยนนี่ครับ ผมมีอยู่ยี่สิบสามอันนะฮะกิจกรรมนี้นะครับ ถามว่าถามว่า อืม ถามว่า <coughs> ถามว่าอันไหนคุ้มนะครับ ก็คือนี่เลยป้าอูโนฮานะนะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นสายคอลเลคชันเนี่ยก็คือแบบว่าเก็บสะสมเพื่อที่ให้ตัวละครมันครบเพื่อที่จะเด้งพลังเนี่ย บอกเลยครับว่าห้ามพลาดนะครับสำหรับป้าอูโนฮานะ แล้วก็ของที่สำคัญสำคัญก็มีดาบนะครับ แต่ว่าโอ้โหสามร้อยอันน่ะน่าจะต้องเติมนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีนี่สำหรับใครที่อยากปลูกอาวุธสำหรับตัว เอส เอส อาร์ นะครับ อย่างมายุริ หรือไม่ก็เป็นตัวของอ่าซุยฟง หรือไม่ก็งิน หรือไม่ก็เป็นโทเซนนะครับ ในนี้ก็มีมีหมดเลยนะมีของ เอส เอส อาร์ ทุกตัวนั่นแหละครับ แต่ว่ามัน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็บางคนอาจจะเก็บถึง บางคนอาจจะเก็บไม่ถึงก็ได้ ต่อไปก็นี่เลยเศษสารพัดนะครับ เศษสารพัดนี่ก็ค่อนข้างดีนะครับ ผมกะว่าถ้าเกิดผมแลกป้าปุ๊บ เหลือเหลือกี่อันเนี่ย ถ้ามันพอแลกเศษสารพัดเนี่ย ผมก็จะแลกนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติแลกไปแล้วเนี่ย มันเหลือกี่เศษเนี่ย ก็จะเอามาลงพวกนี้ครับ ของกระติบกระลิบ ก็อาจจะเป็นเงิน speed หินม่วงนะครับ ที่ผมต้องการ แล้วก็เป็นส่วนของแหล่งอาวุธวิญญาณนะครับ เอาไว้ไปอัพในส่วนของ เอ่อ นี่ครับ ในอาวุธวิญญาณ เพื่อที่จะได้ อ่า status ของทีมมากขึ้น แล้วก็เงินนี่ก็จำเป็นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ขาดแคลนมาก ต่อไปนะครับก็เป็นส่วนของนี่ครับอัญมณีหลอม อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันอ่าเอาไว้อัพในส่วนของหอวิญญาณนะครับ ซึ่งมันทำให้เราได้ status ของอ่าตัวที่เราเล่นนะครับ สายที่เราเล่นก็คือตอนนี้ผมอะหอวิญญาณหอวิญญาณมังกรฟ้าเนี่ยขาดอีกแค่ห้าก็จะกลายเป็นสองร้อยแปดสิบก็จะนี่ครับปลด Attack จุดห้าเปอร์เซ็นต์ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับหกจุดเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า เนี่ย เดี๋ยวเราลองไปตีเจ้าไอเซนกันดีกว่าครับ ไอเซนโดนกูแน่ ทีมที่ผมจัดนะครับเป็นทีมนี้ครับ ก็คือจะเอาตัวตีแรงๆเนี่ยเอาไว้ข้างหลังนะครับ โดยที่จะมีไอเซนหรือผมจะเอาไอเซนมันเป็นตัวตีเดี่ยวนะครับ มันก็เลยทำให้แรงกว่า งั้นผมเอาเซตนี้แหละครับ ก็คือจะมีไอเซนงินแตงโม แล้วก็เข็มปจินะครับ ส่วนแถวหน้าจะมีเป็นอุราฮาระ แล้วก็เบคุยะ แล้วก็เป็นอาซันเงสึไปความจริงผมก็มีตัวตีเดี่ยวที่แรงกว่านี้นะครับ แต่ว่าพอดีว่ายังไม่ค่อยได้ปั้นนะครับ ก็เลยเอาแค่นี้ไปก่อน ไอเดี๋ยวผมไปตีบอสกิลให้ดูด้วยนะครับ เปิดมาต้องเปิดด้วยนี่แหละครับไอเซนเพื่อทำให้ลดป้องกัน
波動の球黒
แล้วก็ลดโจมตีนะครับ ติดเลือดไหล พอติดเลือดไหลปุ๊บ อ้าว ใช้ไม่ได้วะ ช่างมัน ตีธรรมดาไป นี่ อืม เป็นไงล่ะครับ โอ้โหตีปกติไปไอเซนตัวนี้เป็นตัวตีหมู่นะครับ ซึ่งผมมองว่าโกงนะครับ แถมมีติดนี่ด้วย โอ้โห ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะที่เดี๋ยวมันจะเข้ามาเป็นตัวละครให้เราสามารถสุ่มได้เนี่ย ถ้ามีนะ โอ้โห ผมจัดแน่นอนครับตัวเนี้ยเท่จัดๆนะครับ ไอเซนล่างเนี่ย อืม มันใช้ตีแล้วเดี๋ยวดูนะ ดูมันใช้ตี เฮ้ย อย่าตีพวกกันเองดิวะ โอ้โห
波動の球
โอ้โห ดู อ่าฮะกวนติหมดแล้ว เปิดด้วยนี่ก่อนเลย อย่างแรก
波動の球
ปึ๊บ แล้วก็เบียคุยะ
散れ千本桜。
นี่ ตามด้วยยิน ไอเคบาจิเพิ่มคริติคอล อืม
もうちょっと捕まっ
ยิน ตี ปาติคิไป ปาติคิ ปาติคิ นั่นแหละ โอ้โหตามด้วยซันเงสึนะครับ
オイル
เพราะว่าไอไอตัวนี้มันลดโกรธไม่ได้นะ อืม เออ เพิ่มคีย์หน่อย มันก็จะ มันก็จะแรงหน่อยอะนะ เออ อืม แตกไปแล้วหนึ่ง แล้วเกิดมันใช้ skill skill ย่อยมันนี่ ก็จะมีตัวติดนั่นอีกนะครับ นี่ไงล่ะโอ้โหติดกระโหนไปแล้วหนึ่ง โอ้ยได้แค่สี่ล้านเองอ่ะเฮ้ย โชคไม่ดีเลย อืม
波動の
แตก คือว่าโอ้โห เหลืออุราฮาระแล้วอืมนี่มันศึก
火遊び紅姫。
ศึกระหว่างอุราฮาระกับ ไอเซนนี่วะเนี่ยเฮ้ย ตีไป แทบไม่มี damage อืม เออ โอ้โหติดกระโหนอีก แต่ว่ามีมึงตัวเดียวไงทำให้กูต้องไปตีมึง
波動の球
ติดบล็อกเอาดิโอ้โหเอาลงยากหน่อยนะ เรียบร้อย ได้กี่อันวะเนี่ย
もうちょっと捕まっとっても
สิบเจ็ดอันท้าทายใหม่อีกครั้งได้ไหม
よかったのに。
ไปท้าทายใหม่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเออ เผื่อเราอาจจะได้สิบแปดอันก็ได้นะ ไป เหมือนเดิมเลย step เดิม ตาไป เอ้ย เออติดคีไปติดคี ตาที่แล้วห้าล้าน หนึ่งล้านแล้วหนึ่งล้านแล้ว เฮ้ยไม่ติดโกลหนเนี่ยโอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิ
もうちょっと捕まっとってもよかった。
เห็นไหมครับมันไม่ลด fury ให้นะครับ เออ รอบนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ
波動の球
เออโหโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยติดกระหนว่ะแต่ว่าโดนมันก็ตีตัวกูอยู่ดีแหละ ไปเกมปจิเปิดก่อนเลย เพื่อเอา buff critical อืม เบียคุยะ
千本桜。
ปึ๊บ นี่เลยซันเยสึ
せば死ぬ。
ซันเยสึปุ๊บ
波動の
ไอเซนต่อ อือ
火遊び紅姫。
คลิ คลิโอ้ย ตานี้แหละ อืม ติดคีหน่อย ติดคีหน่อย เออ เออ ติดคีติดคี โอ้โห ไม่ติด ติด โอ้โห โอ้โห เบาเบา จิบจอย จิบจอย จิบใจมาก จิบใจมาก อืม สี่ล้านกว่าแล้ว เลือดยังเหลือเยอะอยู่ เลือดยังเหลือเยอะอยู่ โอ้โห อืม บอกไปแล้ว เฮ้ย ยังว่ะ มันยังใช้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย โอ้โห ลืมดู โอ้โห กดผิดอีก หายแล้ว ห้าล้านเอง อืม โอ้ย พลาดครับเนี่ย
波動の救助。
โอ้โห ทีมกู เออ ไปแล้ว อืม ตัว damage เดี๋ยวกูไปแล้ว ไปกันทีละตัวเลย
散れ。千本桜。
อืม จะถึงหกล้านไหมเนี่ย ฮัลโหล เออ เอ้ยเอ้ย ลืม นี่ไปดิ
火遊び紅姫。
ติดคลิปไหม โอ้โห ไม่ติด อย่างเบาเลย ดี เฮ้ย ไม่ติดว่ะ โอ้โห ก็โชคดี น่าจะถึงนะ หกล้านห้า เอ้ย นิดเดียว นิดเดียว เออ ยังรอดอยู่ว่ะ เฮ้ย ตอนนี้น่าจะได้สิบแปดนะ ค่าที่คำนวณ แล้วก็
波動の救助。
เรียบร้อยไปดิ เฮ้ย ก็เรียบร้อยอยู่ดีอะ เออ เฮ้ย ติดรีบอลเฉย ติดรีบอลเฉย
火遊び紅姫。
เออ ขอสวยๆไป โอ้นิดเดียว เฮ้ย สิบแปดอะครับ ถือว่ายอดเยี่ยม รับไปเลย อืม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมไอเซ็นนะครับ บอสไอเซ็น ก็ไปไปดูนี่กันต่อนะครับ ในส่วนของบอสกิล บอสกิลผมก็ คงประมาณนี้แหละนะ อืม ก็คนโหดนะครับ มันก็ตีแบบ เจ็ดแปดล้านอะถึงบอกว่าเนี่ย อันนี้คือผมจัดทีมเดียวกันเลย กำลังปั้นในนี่อยู่ซุยฟง เดี๋ยวรอก่อนเถอะ เดี๋ยวรอได้ซุยฟงก่อน โดนแน่ เปิดมาด้วยไอเซน
波動の救助。
ไอเซนนี่เป็นตีเดี่ยวที่แรงนะครับ แล้วก็แถมยังมีรถเดฟอีก อืม ไปดิ เอ ไป ไป อืม อืม เจ็ดแสนแล้วเจ็ดแสนแล้ว หุยหุย อืม อันนี้ เงินเราได้ใช้ skill นี้ได้ครับ skill ย่อยเราก็เก็บไว้ใช้ตัวหลังเพื่อที่จะได้ damage สูงสุด อืม เป็นไงล่ะ โอ้โห
火遊び紅姫。
อันนี้มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้เนี่ย แต่ไม่เป็นไร ก็
引けば老いる。
มันก็ไม่ต่างอะไรกับ
せば死
ไอ้พวกตัวธรรมดาล่ะ นะ เออ ไปอีก ไปอีก ติดคลิไป ติดคลิไป ติดคลิติดคลิโอ้โห ไม่ติดก็ติดนะ ดอกละสองแสน ตอนนี้สองล้านแล้ว เยคุยะ
散れ。
ตามด้วยงิน
千本桜。
เออ
もうちょっと捕まって
งินเฮ้ย
よかった。
ปื้มแล้วก็ต่อด้วยนี่เลย เก็บปฏิฟาดไปทีนึง กดไป โอ้โหติดขี้ อืมสองพันแปด ติดขี้ไปโอ้โหดูแสนห้าแสนห้าสองแสน เอ้ยเอ้ยตัวหน้าตัวหน้าตัวหน้า โอ้ดู สังเกตสื่อได้อีกแล้วอ่ะ เออ
引けば老いる。
ไม่ได้แสนตีไป
せば死ぬ。
สี่ล้านแล้วสี่ล้านแล้ว เฮ้ยไม่ติดชิ้นเลยเหรอเออติดหน่อยติดหน่อย เออลดแอคแท็กไป อืม ไม่ใช่ปัญหาแต่แค่หนึ่งตัว เออ
波動の救助。
อืมลดป้องกัน
散れ。
ตานี้น่าจะมีตัวตายสองนะครับ
千本桜。火遊び紅姫。
เพิ่มโล่ ก่อนตาย จัดไป อืม จื้อ อุลาลายังไม่ตายว่ะแต่ว่าเนี่ยอะไรไงตาเนี่ยแหละเออเรียบร้อย ตีไปก่อนเลยแล้วตามด้วยงิน เออเพิ่มคลิ
もうちょっと捕まって
ปาดอกนี้ไปคลิไป
よかった。
ไม่เอ้ยติดคลินิดเดียวเองเหรอโห เออ ติดคลิ ไม่ติดว่า เฮ้ย หกล้าน หกล้าน เออโห เจ็ดล้าน แต่ไม่ถึงเจ็ดล้านสองเมื่อวานยังถึงเจ็ดล้านสองเลยเรียบร้อย
もうちょっと捕まっ
ก็ไม่น่าเกลียด อืม โอ้เฮ้ยนั่นก็ครั้งที่แล้วอีกเนี่ย เออ ขึ้นอยู่กับโชคจริงๆด้วยสินะเนี่ยเกมนี้เนี่ย เออ ไปปิดฉาก อืม เออ เละ
もうちょっと捕まっとってもよかったのに。
ก็นะครับ เกมนี้นะ มันไม่ได้มีแค่ความสามารถอย่างเดียวนะครับ มันพึ่งโชคด้วย ก็ วันนี้ก็มีแค่นี้เลยครับ ขอบคุณครับผม